ดูเรือลากจูงกันนะคะท่านผู้ชมใครเอียงใครไหล มาทั้งหมด5หัวเรือลากจ้า แล้ว 3ลำนี้ไหลโหดูลำกลางลำเล็กกว่าเขานี่สู้น่าดูเลยนะคะสุดยอด ไหลค่ะไหล
แนวเดี๋ยวมันจะโดน
โอ้ยเชือกขาดเสียงเหมือนเชือกขาดเลย ใครขาดวิ่งแล้วพี่ตะลังวิ่งแล้วเรือโป๊ะค่ะเรือโป๊ะ เรือโป๊ะเชือกขาด เอาแล้วบันเทิง เรือโป๊ะเรือโป๊ะ เอาแล้วพี่กับพี่กัปตันเขา โยไปทางนู้นกันหมดแล้วเรือโป๊ะขาดท่านผู้ชม โยไปฝั่งนู้น โยไปฝั่งนู้นเพราะว่า ให้เรือโป๊ะมันเข้าที่ พี่ตะลังจะได้ มัดเชือกได้ง่ายๆโอ้ย
เชือกมันขาดหรือเปล่ามันพับมานั่นน่ะ
เรือโป๊ะเรือโป๊ะ ดึงแล้วกลับแล้วกลับแล้ว โอ้ ทางด้านหน้าบังคับหัวเรือให้ เรือโป๊ะกลับเข้าทีนะคะเรือ พี่ตะลังจะได้ ขึ้นเชือกใหม่ได้อย่างรวดเร็ว ฝีมือฝีมือ มีผ่อนหนักผ่อนเบานะคะดูเรือโป๊ะนะคะ พี่เขาดูเรือโป๊ะว่าเข้าที่เข้าทางหรือยัง
เรือโป๊ะขาดหรือเปล่า เนี่ยเรือโป๊ะขาดที่ไม่ได้พับเนี่ย
พี่ตะลังทำงานอยู่นะคะ โอ้โห ยังไม่เข้าที่ยังไม่เข้าที่นะคะท่านผู้ชม ด้านหน้าผ่อนแล้วค่ะด้านหน้าผ่อน ยังมัดไม่ได้นะคะ ลำนี้นะ พี่ฝรั่งรอร้อยให้ เรือมันประชิดกันแล้วก็จะขึ้นเชือกใหม่ ทำงานกันเป็นทีมช่วยกันท่านผู้ชม ด้านหน้าก็ดึงเลี้ยงอยู่นะคะ โอ้ เรือใหญ่นะคะท่านผู้ชมเรือโป๊ะใหญ่ลำกลางนี่ขนถ่านหินพันผสมค่ะลำหน้ากับลำหลังตุ้มไม่ทราบเหมือนกันว่าขนอะไรอาจจะเป็นปุ๋ย ด้านหน้าเริ่มดึงนะคะประคับประคองให้เรือโป๊ะมันตรง จะได้ขึ้นเชือกใหม่ได้ง่ายๆ ทำงานกันเป็นทีมตอนนี้เลี้ยงอยู่นะคะด้านหน้าเลี้ยงเรือให้ตรง คุยวิทยุสื่อสารค่ะท่านผู้ชมจะเอายังไงทำอย่างไรประคับประคองอย่างไรเขาคุยวิทยุสื่อสารนะคะ แก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็ว ไม่ถึงนาทีท่านผู้ชม ทำงานกันไวมากเนี่ยตอนนี้เรือตรงเลยเห็นไหมเขาเลี้ยงด้านหน้าเขาเลี้ยง ค่อยๆไหลไปนะคะ เรือตรงแล้วเรือโป๊ะตรงแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ตะหลังขึ้นเชือกใหม่แต่ทีนี้ก็ดึงยาวได้ปกตินะคะ เชือกขาดไม่ได้ขาดออกจากกันนะคะท่านผู้ชมมันจะมีทั้งหมด4หลัก 4หลักขาด1หลัก1เส้นก็ยังเหลืออยู่นะคะก็ยังติดกันอยู่นะคะเพียงจากการเสียการทรงตัว เรือตกท้าย เรียบร้อยแล้วค่ะด้านหน้าเริ่มดึงแล้วนะคะท่านผู้ชมภาพจะไกลสักหน่อยด้านหน้าเริ่มดึงแล้วค่ะ ไปแล้ว เจ้าโบพี่เขาฟิวฟิว <laughs> เขาที่เขาทางแล้วค่ะด้านหน้าดึงแล้วค่ะดึงเริ่มสปีด ทำงานไวมากพี่ฝรั่ง ผมบอกแล้วนะคะไม่ถึง1 นาที ประคับประคองกันอย่างได้รวดเร็วพี่ๆกัปตันด้านหน้านะคะร่วมมือกัน บังคับให้เรือโป๊ะให้มันมาตรงขบวนกัน แล้วก็จะได้ขึ้นเชือกใหม่ได้อย่างรวดเร็วนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเรือก็เดินทางได้ตามปกติแล้วค่ะ